สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ เจดราม่าพลัส
พลัส พี่สาว
น้องสาว กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับประวัติดาราญี่ปุ่น อ่า คราวนี้ก็มาถึงนักแสดงชายกันบ้างละ วันนี้เนี่ยคนที่เราจะพูดถึงเนี่ยเขาเดบิวต์จากการเป็นนายแบบมาก่อน
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยสูงยาวเข่าดี ใส่เสื้อทรงไหนนี่ก็แบบอุ๊ยเข้าไปหมดเลยอะแบบอุ๊ยใจเต้น
อืม
และปัจจุบันนะคะเขาก็สามารถกลายมาเป็นนักแสดงมาเล่นบทพระเอกได้หลายเรื่องเลยทีเดียว คนนั้นก็คือหนุ่มนายแบบหน้าเกลือซางาคุจิ เคนทาโร
เคนทาโร่
่
ซากากุจิ เคนทาโร่ เกิดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซน บ้านเกิดอยู่โตเกียว ปัจจุบันอยู่ค่ายไตรสโตนเอนเตอร์เทนเมนต์ ครอบครัวของเคนทาโร่นะคะ มีทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน ก็คือมีพ่อแม่ พี่สาว แล้วก็เคนทาโร่ คือเคนทาโร่เนี่ยเป็นน้องเล็กสุดเลยใช่ไหม เคนทาโร่เนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมาก มีครั้งหนึ่งที่ได้เงินจากการถ่ายแบบครั้งแรกเนี่ย ก็อยากจะแบบหาซื้อของขวัญให้กับพ่อแม่ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้ออะไรดี สุดท้ายก็เลยซื้อเหมือนเป็นแพ็กเกจท่องเที่ยวไปให้พ่อแม่เที่ยวกันสองคน แต่ปัจจุบันคุณพ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็คือตอนปี สองพันสิบสี่ ในวัย หกสิบห้า ปี แล้วต่อมานะคะในปี สองพันสิบห้า เนี่ย เคนทาโร่ให้สัมภาษณ์ในนิตยสารสเปอร์ บอกว่าพอคุณพ่อเสียไปแล้วปีหนึ่งคุณพี่สาวก็แต่งงานใช่ไหม เคนทาโร่ก็เลยต้องไปรับหน้าที่แทนคุณพ่อเพื่อไปเดินส่งตัวเจ้าสาว ในตอนงานแต่งของพี่สาวเนี่ย เคนทาโร่ก็แบบมีความรู้สึกที่หลากหลายมากเลย แบบรู้สึกเสียใจที่คุณพ่อจากไป แต่ว่าก็รู้สึกตื้นตันที่พี่สาวได้แต่งงานด้วยเหมือนกัน
ในรายการโบคุระโนจิไดปี สองพันสิบเก้า นะคะ เคนทาโร่ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อเขาก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นตอนเนี้ยก็ไม่มีใครกอดคุณแม่เขาแล้ว ทุกครั้งที่เขาได้กลับไปเจอคุณแม่เนี่ยเขาก็จะกอดคุณแม่เสมอ ในรายการเทสึโกะรูมนะคะ เทปเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ก็ถือว่าล่าสุดหน่อยเนาะ
อืม
คือช่วงเนี้ยเขาก็งานยุ่งมากก็เลยไม่ได้กลับบ้าน ก็เลยเปลี่ยนเป็นโทรหาแม่ทุกวันแทน โอ้ก็ถือว่าเป็นแบบคนที่รักแม่มากๆเลยเนาะ แบบอุ้ยโทรหาทุกวันกลับบ้านไปก็กอด แต่ก่อนครอบครัวเคนทาโร่เนี่ยก็จะแบบใช้เวลาร่วมกันในการนั่งดูทีวีหนังที่เคนทาโร่เล่น ละครที่เคนทาโร่เล่น
เขินไหมเนี่ย
เออ เป็นเราเราก็เขินเนาะ รู้สึกแบบอุ้ยมาดูตัวเองเล่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมีพ่อแม่นั่งดูด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบพ่อก็จากไปแล้วเนาะแม่ก็ยังอยู่บ้าน
อืม
พี่สาวก็มีครอบครัวแล้ว เคนทาโร่ก็ต้องทำงาน ก็เหมือนแบบแยกย้ายกันไป
อืม
อย่างพี่สาวเขาเนี่ยแต่งงานตอนปี สองพันสิบห้า ใช่ไหม ที่เคนทาโร่ไปเดินส่งตัวเจ้าสาว
อืม
แล้วตอนเนี้ยพี่สาวเขาก็มีลูกชายแล้ว อ่า ก็ถือว่าแบบเป็นวัยกำลังซนเลย สองขวบกว่า เคนทาโร่บอกว่าเนี่ยพอแบบได้ไปเล่นกับหลานอยู่กับหลานก็รู้สึกแบบเยียวยาจิตใจ
อืม
แล้วก็แบบช่วงนี้ติดหลานมาก
มาพูดถึงชีวิตวัยเรียนกันบ้างดีกว่า ตอนประถมเนี่ยเคนทาโร่อยู่โรงเรียนเมเซ เคนทาโร่บอกว่าตอนประถมเนี่ยมักจะรับบทเป็นตัวร้ายในละครเวทีตลอดเลย คืออย่างเช่นในเรื่องโมโมทาโร่เนี่ยก็จะเล่นเป็นยักษ์ คือไม่ได้เล่นเป็นพระเอกไง เล่นเป็นยักษ์
เออ
ที่เป็นตัวร้าย หรือว่าอย่างในเรื่องลูกหมูสามตัวเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวหมาป่า
ทำไมอ่ะ
เออ ส่วนตอนมต้นเนี่ยเคนทาโร่ก็ยังคงอยู่โรงเรียนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นแผนกมัธยม คือโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงทางด้านบาสเกตบอล แต่ว่าเคนทาโร่อยู่ชมรมวอลเลย์บอล
อ้าว
เพราะว่าครูบอกว่าเนี่ยเธอมีรูปร่างที่ผอมสูงผอมเพรียวมากเลย เหมาะกับวอลเลย์บอลมาก เคนทาโร่ก็เลยเชื่อครูแล้วก็ไปอยู่ชมรมวอลเลย์บอล
อ่า จากงั้น
ตอนมปลายเนี่ยเคนทาโร่ก็ยังคงอยู่โรงเรียนเดิมแล้วก็อยู่ชมรมเดิมด้วยก็คือชมรมวอลเลย์บอลนั่นเองแต่ว่าเลื่อนขั้นเป็นกัปตันทีมแล้วโหคือเล่นเก่งขนาดนี้เลยแล้วก็
ว้าว เออ เป็นรุ่นพี่อะเนาะเซมไป
เออแต่จริงๆเคนทาโร่บอกว่าเขาก็มีเขวอยากไปเข้าชมรมการแสดงเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายก็เข้าชมรมวอลเลย์บอลเหมือนเดิม
อ่า เออ
แล้วก็มีไปแข่งระดับจังหวัดด้วยแต่ว่าก็ตกรอบไปนะไม่ได้เข้ารอบไปแข่งระดับประเทศ
เคนทาโร่บอกว่าตอนวันวาเลนไทน์เนี่ยได้ช็อกโกแลตเยอะมากเต็มเก๊ะแทบแทบจะใส่หนังสือเข้าไปไม่ได้เลย
โอ้โห
แต่แบบบอกว่าตัวเองไม่ป๊อปเลยนะครับนี่
โอ้โหไม่ป๊อปเลย
ไม่ป๊อปเลยเนาะขนมนั้นนี่กินจนฟันผุแล้วมั้งเนี่ย ผมเนี่ยไม่ป๊อปเลยนะแบบเพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาไม่สนใจชมรมวอลเลย์หรอกเขาไปสนใจนู่นบาสฟุตบอล
อืม
แถมตอนเรียนจบเนี่ยก็ไม่มีสาวคนไหนมาขอกระดุมเม็ดที่สองอ่ะมันจะมีแบบความเชื่อของญี่ปุ่นเนาะแบบใส่ชุดกักคุรันแล้วก็ขอกระดุมเม็ดที่สองที่ตรงกับหัวใจอ่าตอนเรียนจบอย่างนี้เคนทาโร่บอกไม่มีเลยครับไม่มีจริงๆเลยท่านแม่มีแต่รุ่นน้องในชมรมที่เป็นผู้ชายนะมาขอแบบชุดกักคุรันเลย
โอ้โห
ปลาบปลื้มรุ่นพี่คนนี้มากไงขอชุด
ขอทั้งชุดเลย
ขอกระเป๋านักเรียนเอาไปขายหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายเคนทาโร่แบบเหมือนเดินตัวปลิวแบบเดินตัวเปล่ากลับบ้านอะแล้วพอเรียนจบมปลายเนี่ยเคนทาโร่ก็ได้เข้ามหาวิทยาลัยโทโยฮาคุซังแคมปัสแต่ว่าก็ไม่ทราบคณะที่เรียนเลยนะเพราะว่าเคนทาโร่เรียนไปแค่ปีเดียวแล้วก็เข้าวงการบันเทิงได้ก็เลยลาออก
ตอนปี สองพันสิบ เนี่ย เคนทาโร่อายุ สิบเก้า ปี อยู่ปีหนึ่งเนาะ ก็ไปสมัครออดิชั่น เมนแมนโนโมเดลออดิชั่นครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ได้ผ่านเข้ารอบด้วยเป็นนายแบบ และโด่งดังในฐานะหนุ่มหล่อหน้าเกลือ
หน้าเกลือคือยังไง
เออ หน้าเกลือคืออะไร
เค็มหรือเปล่านะชิมแล้วเค็มหน้าเกลือภาษาญี่ปุ่นก็คือคำว่าชิโอคาโอเค
อืม
อ่ะถ้าแบบไป search คำนี้นะจะแบบเป็นหน้าเคนทาโร่ขึ้นมาเต็มเลยก็คือจะเป็นคนที่แบบตาชั้นเดียวแล้วก็เรียวๆผิวขาวๆเอาจริงอ่ะจะเรียกรวมๆว่าหนุ่มตี๋ก็ได้บ้านเราคงเรียกว่าหนุ่มตี๋
อืม นอกจากงานที่เป็นนายแบบแล้ว ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ย เคนทาโร่ก็ได้เดบิวต์เป็นนักแสดงด้วย ได้เล่นหนังเรื่องแรกก็คือเรื่อง Shanty Day คือเรื่องนี้ยังเป็นตัวประกอบอยู่เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีผลงานการแสดงเรื่อยๆมาจนได้รับบทเป็นพระเอกที่โด่งดังไปทั่ว
อืม
แล้วก็มีแฟนคลับมากมาย
เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างหนังดังๆเด่นๆของเคนทาโร่กันนะคะ เรื่องแรกโอโตโกะโนอิโชโยโคคุฮัง Our Little Sister Heroine Shikaku โอเรโมโนกาตาริซังเอะคิมิโตะเฮคุไกเมโนโคยนาราตาชุ Two Night at Romance Theater Final Fantasy สิบสี่ ฮิคาริโนโอโตซัง คาเมนเบียวโต ชิคุเนรุ และเรื่องล่าสุดนะคะก็คือโยเมจูเนนที่จะเข้าไทยด้วย เรื่องนี้เนี่ยนางเอกก็คือโคมัสึนานะนั่นเอง
อืมน่าดูมากๆ ส่วนละครก็จะมีเรื่องโคโนโดริ อิซึกะโคโนโคโอโอโมยดาชิเตะคิโตะไนเตชิเมา โตโตเน่จัง โตเกียวทาราเรบะเกิลส์ โกเมนไอชิเตรุ คือเรื่องนี้เคนทาโร่ต้องรับบทเป็นนักเปียโนอัจฉริยะ เขาบอกว่าเขาซ้อมเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น แล้วก็เล่นได้อย่างเทพมาก จนทุกคนคืออึ้งจริงๆ คือเคนทาโร่บอกว่าจริงๆตอนเด็กๆเขาเคยเรียนเปียโนมาก่อน แต่ว่าตอนนั้นก็อ่านโน้ตไม่ออกเลยนะ แล้วก็ต้องมาฝึกซ้อมใหม่หมดเลยแต่ว่าสุดท้ายก็คือสามารถเล่นได้อย่างเทพ
อืม เรียกได้ว่าไม่ต้องออกจากบ้านกันเลยทีเดียว ซ้อมอย่างเดียวเลยเดือนหนึ่ง
เออ signal イノセンそして生きるさんじゅうごさいの少女エーガールおかえりモネ婚姻届に判を捺しただけですが
แล้วก็มีโฆษณาหลายตัวเลยนะคะ เยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างมาแค่สี่อันก็พอ
อืม
あのさ、
何？
僕らに子供ができたら、
何何？
トーモバイルのスマホを持たせよ
何何何何？
う。に優しく。製薬会社の肌研究と優しさから生まれた。僕らの敏感肌スキンケアに。新しい爽やかさを。無糖の紅茶から。オールレモン新登場。
นอกจากนี้ก็ยังมีมิวสิกวิดีโอด้วย ก็ถ้าใครยังจำกันได้นะคะ เขาก็แสดงหนังคู่กับ miwa ที่เป็นนักร้องเนอะในเรื่องคิมิโตะเฮคุไกเมโนโคยคือเรื่องเนี้ยเคนทาโร่ก็ต้องแบบเล่นดนตรีเป็นกีตาร์เนอะแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
อืม
เพลงไอโอคุริ
神様がくれたかけがえのない時。
一人になんてしないから
ずっとその手つないで。
เพื่อนในวงการนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นนายแบบรุ่นพี่รุ่นน้องในค่ายของเขาเนี่ยแหละ อย่างเช่นคนแรกก็คือยานางิชุนทาโร่นะคะ คนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ใครอะ เพราะว่าแต่ละเรื่องที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะแต่งหน้าแต่งตาแบบจัดเต็มมาก อย่างเช่นเรื่องรุโรนิเคนชิน หรือว่าเรื่อง Alice in Borderland แล้วก็มีโอตาคุน่องเหล็กด้วย ส่วนคนต่อมาก็คือนาริตะเรียว คนนี้เนี่ยผลงานเข้าไทยเยอะมากเลยนะ อย่างเช่นเรื่อง Farewell Song อิโตะ หรือว่าล่าสุดก็คือให้รักฉันอยู่ในมุมหัวใจเธอ โอ้ เรื่องนี้ก็คือเหมือนเป็นอีกระดับของนาริตะเรียวเลยทีเดียว
ถูกต้อง
แล้วก็มีคิโยฮาระโชนะคะ ที่เป็นรุ่นน้องในในแบบด้วยกันเนี่ย คนนี้ก็เล่นเรื่องหมอเทนโดใช่ไหมโคยซูสึ
อืม
แล้วก็โตเกียวเลิฟสตอรี่
นอกจากนี้นะคะเคนทาโร่ก็ยังสนิทกับวง BTS ที่เป็นศิลปินเกาหลีอีกด้วย
สนิทได้ไงเนี่ย
เพราะว่าวง BTS เนี่ยเคยร้องเพลงประกอบละครที่เคนทาโร่แสดงนำก็คือเรื่อง Signal ก็คือเพลง Don't Leave Me มีตอนหนึ่งที่วง BTS เนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นที่โยโกฮาม่าเนี่ยเคนทาโร่ก็ได้ไปดูด้วยแล้วก็แบบมีการเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นมา
BTS のファンだけでなく、坂口健太郎さんも会場に足を運んでいました。
三枝健人っていう役なんですけど、彼の気持ちをすごく表現してる音楽だなと思って。
ตอนที่เคนทาโร่ไปเกาหลีเนี่ยก็ได้นัดทานข้าวกับ J HOPE สมาชิกวง BTS แล้วก็มีการถ่ายภาพลง Twitter Official ของวง BTS อีกด้วย
โอ้
เคนทาโร่ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกินกันเยอะมากกับเจโฮปเลย แล้วก็มีทั้งแบบคุยกันอย่างสนุกสนาน คือสนุกมากตอนนั้น
เออ
แล้วก็มีการแลกของขวัญกันด้วย ทั้งๆที่แบบไม่ได้นัดกันนะว่าจะแลกของขวัญกันอะเคนทาโร่ซื้อ hairband ให้เจโฮปส่วนเจโฮปก็คือให้เสื้อยืดมา
อืมเขาคุยกันภาษาอะไรเนี่ย
อ๋อเจโฮปคือเขาคุยภาษาญี่ปุ่นได้ ก็เลยคุยกันอย่างแบบเออไหลลื่นหน่อย
อ๋อโอเค
เออแล้วทั้งคู่ก็สัญญาว่าถ้าเจโฮปมาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะนัดทานข้าวกันอีก แต่ว่าตอนนี้ก็มีโควิดเนอะเขาก็เลยไม่ได้ไป
ช่องทางการติดตามของเคนทาโร่นะคะ ก็มี Twitter แล้วก็ ไอ จี ตามที่ขึ้นมาให้นี้นะคะ ก็สามารถไปกดติดตามกด follow ได้ค่ะ
สำหรับคลิปในครั้งหน้านะคะ จะเป็นดาราหญิง อ่าใบ้ให้ว่าเป็นคนที่มีผลงานเข้าไทยเยอะมากๆอีกคนหนึ่งเลยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ไอยา สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。